สวัสดี FC แฟนคลับของยอดมวยโลก channel boxing นะครับ วันนี้หยิบเอาไฮไลท์ไฟต์มันๆของแมนนี่ ปาเกียวนะขึ้นมา ต่อยกับนักมวยชาวไทยนะครับ ที่ ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งถือว่านักมวยสากลเมืองไทยนี่ ล้นตลาดนะก็คือฟ้าสั่งพอธวัชชัย นะตระกูลฟ้านะครับนี่ขึ้นไป ต่อยกับแมนนี่ ปาเกียวที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับเป็นการ ตัดเชือกเพื่อขึ้นไปชิงแชมป์ตำแหน่งชิงตำแหน่งแชมป์ของ IBF โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยลื่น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 นะ รุ่นเฟเธอร์เวทนะครับ ปาเกียวนี่ก็ไม่ต้องพูดเยอะเลยนะเจอมวยเก่งๆมาเยอะเลยก่อนที่จะไปเจอกับฟ้าสั่งเนี่ยก็เจ็บฟ้าประกอบมาเหมือนกัน นะ ฟ้าสั่งพอธวัชชัยนะครับ ชาวจังหวัดอุบลราชธานีเคยเจอกับปาเกียวลงนวมคู่กันนะตอนนั้นก็เสมอกันไปนิ่มๆ <laughs> มาคราวนี้ปาเกียวเอาจริงนะ ปาเกียวเอาจริงดูว่าจะทนได้สักกี่ยกนะครับเป็นการตัดเชือกกัน นะในพิกัดเฟเธอร์เวทนะครับนี่ ฟ้าสั่งก็ยังอิลุกขลุกขลิกอยู่นะฮะตอนนี้ตั้งรับอย่างเดียวปาเกียวก็ตุยลำตัวตุยลำตัวด้วยหมัดซ้ายไป นะสองสามหมัดนะลื่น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 เอากรรมการเช็ดนวมยังไงโอกาส นี่ปาเกียวแข็งแกร่งนะในยุคนั้นกำลังที่เรียกว่าเป็นนักมวยที่แข็งแกร่งโอ้ยโดนเข้าไปอีกนะฟ้าสั่งโดนนะครับปาเกียวไล่ต่อยไล่ทุบอย่างเดียวเลย นะรู้ทางกันว่าเคยต่อย ลงนวมเคยต่อยโชว์กันมาแล้วโอ้ยทุบเข้าไปเต็มซอกคอนะหมัดซ้ายหมัดซ้ายปาเกียวนี่ ซ้ายของปาเกียวซ้ายของปาเกียวอีกแล้วนะครับ นี่หมัด ซ้ายตรงหมัด งัดอัปเปอร์คัตซ้ายนี่แม่แก อัปเปอร์คัตจากวงนอกเลยนะหมัดของปาเกียวนี่ นะต่อยจากบน ต่อยจากล่างขึ้นบนนี่ ต่อยจากวงนอกนี่ถือว่าใช้ได้คมทีเดียวนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเยอะเลยนะรายนี้ของจริงของแท้เลยแหละ ฟ้าสั่งก็ยังเป็นฝ่ายตั้งรับอยู่นะโดนหมัด ฮุกขวาของปาเกียวทีหนึ่งซ้ายซ้ายของปาเกียวนะปาเกียวยังเดินก็หาฟ้าสั่งก็ได้แต่ถอยตั้งรับอย่างเดียวนะไม่รู้ว่าจะโดนหมัดตอนไหน ตอนนี้ก็ไม่รู้บล็อกไว้ก่อน นะตั้งรับไว้ก่อนเนี่ยวนออกไปวนออกไปฮุกขวามาทีหนึ่งของฟ้าสั่งมวยซ้ายเหมือนกันโอ้ยโดนเข้าไปแล้วนะครับเนี่ยสุดลงไปคราวนี้ กรรมการไม่บอกกรรมการบอกไม่ลื่นแล้วนะนับเลย <laughs> นับเลยนะครับในยกนี้ บอกนับไปถึง8กรรมการเรียกออกมาเช็ดนวมปล่อยต่อนะครับ ฟ้าสั่งพอธวัชชัยเอาไหมเอาคืนไหมได้สักดอกไหม เอาปาเกียวก็ยังมุ่งมั่นที่จะเจ็บฟ้าสั่งให้ได้เลยเนี่ยหมัดซ้ายนะครับซ้ายอันทรงพลังซ้ายอันทรงพลังกระแทกยับทิ้งซ้ายยาวๆไป นี่ขวางเนี่ยงัดอัปเปอร์คัตซ้ายทีหนึ่งทิ้งซ้ายตรงทีหนึ่งของปาเกียวนะปาเกียวบูดุดันเลยนะครับนี่ฟ้าสั่งได้แต่หนีปูเรงปูเรง เอายังไงดีแหม ยังไม่ได้ต่อยเขาสักหมัดเลย <laughs> ได้แต่ฝ่ายตั้งรับเอา เดินตุยตัดลำตัวไปทีด้วยหมัดซ้ายของปาเกียวซ้ายอีกของปาเกียวกระแทกแยบขวากระแทกแยบขวาไป โอ้โหไม่ได้โต้เลยนะปาเกียวกดดันหนักเลยเนี่ยโอ้ยโดนเขาอีกนะ โดนเขาอีกไหมโดนอีกหมัด งัดประคัดขวาของปาเกียวซ้ายตรงของปาเกียวนะครับฟ้าสั่งได้แต่ ตั้งรับเลยตอนนี้ โอ้ยังออกหมัดออกหมัดไปก็ไม่โดนนะ โอ้ถือว่า ฝืนตัวไวนะโดนเข้าไปจริงจังนี่ทรุดลงไปกรรมการนับ8ไปทีหนึ่งแล้ว นะยังขึ้นมาสู้ต่อได้ปาเกียวทิ้งซ้ายยาวๆไปทิ้งกระแทกยับทิ้งซ้ายไปทิ้งซ้ายไปอีกเอา ทิ้งซ้ายไปอีกเอาซ้ายซ้ายซ้ายอีกโอ้ยเอาซ้ายอีกงัดประคัด ขวาประคัดซ้ายไป ทั้งซ้ายทั้งขวาตอนนี้ปาเกียวกดดันอย่างหนักเลยฟ้าสั่งนี่ไม่มีโอกาสได้โต้เลยไม่มีโอกาสได้โต้เลยเอาโยกโยกหลบโดนฮุกขวาของปาเกียวไปทีหนึ่งซ้ายตามลำตัวปาเกียวงัดซ้ายงัดเอา ปาเกียวบี้หนักเลยบี้หนักเลยเอา เอาไหมเอาปาเกียวฮุกด้วยหมัดขวาวืดไปโอ้ยนี่จังหวะหมัดการออกหมัดซ้ายของปาเกียวนี่นะถือว่า ในยุคนั้นนี่ แหมแกต่อยนี่ถ้าไม่ลดน้ำหนักเยอะนะโอ้ย กินปาเกียวยากนะในพิกัดหลายๆพิกัดนะครับ นี่โอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วจะรอดไหมรอดไหมรอดนี่ดูจังหวะโดนนะโดนหมัดนี้มึนไปแล้วนะ หมัดซ้ายตบเข้าเต็มกกหูแล้วก็เปี้ยงเข้าให้นี่หมัดนี้ถึงกับทรุดนะ นี่ดูจังหวะภาพช้านะนี่โดนเข้าไปยังไงสุดนะเนี่ยอันว่าเต็มซอกคอ ทรุดลงไปเลย ยก3ขึ้นมาเอา ปาเกียวก็ยังขยับเข้าหาเหมือนเดิม ฟ้าสั่งก็กระแทกแยบขวาไปทีหนึ่งยาวๆกระแทกแยบขวาไปอีกทีหนึ่ง นะกระแทกแยบขวาไปปาเกียวก็แยบขวาสู้เหมือนกันนะหาจังหวะออกหมัดซ้ายอยู่ ซ้ายอันทรงพลังเอากระแทกแยบขวาแย่ขวาแย่ขวาไป ซ้ายออกไหมแย่ขวาไปอีกทีนึงแหมนานๆจะออกทีนี่โอ้ยเนี่ยตวัดด้วยหมัดฮุกขวาของปาเกียวกระแทกแยบออกซ้ายออกขวาทีโอ้ยฟ้าสั่งนี่ไม่ได้ออกหมัดสู้เลยเอากระแทกแยบขวามาหมัดหนึ่งเหมือนกัน ฟ้าสั่งก็ยัง หาจังหวะอยู่นะฮุกด้วยขวาทิ้งด้วยซ้ายไปปาเกียวก็บล็อกทันนะโอ้ยโดน <laughs> โดนหมัดฮุกขวามันนี้ นะมีอาการโอ้ฮุกขวาอีกแล้วนะมุดมุดก้มก้มเข้ามาเนี่ยหมัด ฮุกขวางัดอัปเปอร์คัตขวาก็แหมมันใช้ได้เลยนะเอานี่ออกซ้ายออกขวาของปาเกียว ปาเกียวโอ้ตอนนี้ปาเกียวเดินต่อยอย่างเดียวเลย เลือกต่อยเอาเลยนะชอบตรงไหน ฟ้าสั่งก็ทิ้งซ้ายไปเหมือนกัน นะ นี่เอา เตโอ้ยยับยับยับแล้วก็ออกซ้ายตามแล้วงัดอัปเปอร์คัตขึ้นทีหนึ่ง ยังวืดไป นี่ฟ้าสั่งก็แย่ขวามาทีหนึ่งทิ้งซ้ายมาทีหนึ่งเหมือนกันเอามาทิ้งกระแทกแยบขวาไป กระแทกแยบขวาไปปาเกียวก็เล่นอยู่วงนอกเลยเนี่ยมองผ่านการ์ดไม่ต่อยด้วยความมั่นอกมั่นใจนะครับท่านผู้ชม บอก สบายๆเลยเนี่ย <laughs> ต่อยไปยังไงก็โดน นะจะออกกระแทกแยบหรือว่า เหวี่ยงหมัดทุกขวานี่โดนหมดนะครับนี่ ซ้ายยังไม่ออกเนี่ยเราบล็อกหมัดแล้วก็เดินก็หานะครับนี่ทิ้งซ้ายเข้าเต็มท้ายทอยเหมือนกันเอามึนมึนมึนไหมมึนไหมปลายยกปลายยกโอ้ยสวนด้วยหมัดซ้ายโอ้ยเนี่ยโดนเข้าไปอีกนะ นับที่สองนะครับนี่แหละวืดไปนี่ โดนหมัดซ้ายปาเกียวส่งลงไปหมดยกพอดี ให้น้ำก่อนให้น้ำก่อนเอาขึ้นมายกสี่นะครับปาเกียวเดินเหมือนเดิม เหมือนเดิมเอาทำไงทำไงทำไงกระแทกแยบไปจับตาดูหมัดซ้ายของปาเกียวนะครับ ในยกนี้แหม่หมัดซ้ายแกคมจริงนะเนี่ยนะทิ้งซ้ายไปแล้วนะครับ ทิ้งซ้ายไปอีกทิ้งซ้ายไปอีกงัดซ้ายขึ้นมานี่เอาทิ้งซ้ายโอ้ยนี่แหละถึงกับหมุน หัวปักลงไปเลยนะครับโอ้ยขึ้นมาเนี่ยยังมึนอยู่นะยังมึนอยู่กรรมการนับอีกนะครับนี่ ยกที่สี่นะ ฟ้าสั่งที่โดนเข้าไป นะถึงกับหมุนเลยนะครับเอาปาเกียว เก็บหรือเปล่าในยกนี้เอา เจ็บไหมนี่นะหมัดเด็ดนะครับหมัดงัดอัปเปอร์คัตซ้าย มาจากวงนอกเลยนะ หมัดอัปเปอร์คัตของเขาเนี่ย ต่อยจากล่างขึ้นบนนี่เปี้ยงเดียวนะหงายท้องเลยกรรมการบอก แพทย์สนามบอกนอนลงก่อนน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 อนให้สบายนี่แหละ บอกให้นอนไปให้พอนอนไปให้อิ่มนะ <laughs> นี่ ดอกแรกนะครับ นี่ดอกแรกโดนเข้าไปมึนๆอยู่นี่ดอกที่สองนี่ จังหวะเนี่ยนะดอกที่สองเนี่ยหมัดงัดอัปเปอร์คัตแหวกกาดขึ้นบนไป โอ้ยทนไม่ไหว นะ หมัดนี้ต้องโบกมืออำลาเลยนะครับท่านผู้ชม เนี่ยโดนเข้าจังหนับเลยเต็มกระโดงคางเลยนะหมัดนี้นะครับ นี่ตบด้วยขวา ตบด้วยขวาแล้วก็ ดูจับตาดูหมัดงัดอัปเปอร์คัตนะเปี้ยงเนี่ยฮะถึงกับลอยเข้าไปทั้งตัวเลยนะครับเนี่ย มันไม่ไหวจริงๆเอาคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยกันแล้วกันเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ